กปาจันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวั
วิวัชชันตุสัพพะโร
ชันตุสัมภโร โค
วินัสสตุมาเต
วินะ สตุมาเต ภวัตวันต
ภวัตวันตรายโยสุ
รายโย สุขีท
ที
ี
คายุโก
คามยุโก
ภ
ภวะอภิวา
วะ อภิวันทนาสิลิสนิจังวุฒาป
ทนาสี ลิสนิจังวุ ธาปจายโนจัตตารโอ
จายิโนจัตตารโอธรรม
ธรรมาวัฏ
วัฏันติอายุวันโน
ทันติอายุวันโน สุขัง
สุขัง
พ
ภะลัง
ลัง
ก็กราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกนามที่กำลังรับชมรายการอยู่ขณะนี้นะครับ ผมสารัตน์ซอรดา แล้วก็ พี่คุณจีจี้และคณะทีมงานได้เดินทางมาที่วัดห้วยระวางอำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยความห่วงใยของท่านประธานนะครับ ทราบว่าท่านเจ้าอาวาสอาพาธมาหลายเดือนแล้ว ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราก็ยังยึดถือในเรื่องของหลักของพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา แต่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของศาสตร์และศิลป์ในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านประธานได้มาเยี่ยมชม แล้วก็ได้มาปรับปรับฮวงจุ้ยต่างๆ ซึ่งจะดูดีขึ้นเนี่ยหลักการง่ายๆ คือซ้อมาครั้งแรกมันรู้สึกยังไงครับ
เออมาครั้งแรกก็ได้บอกพระอาจารย์ไปแล้ว แต่ว่ามาครั้งนี้ก็ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง
เหมือนเดิม
คือการตั้งผิดเช่น
ที่นอน
<coughs> ตั้งหันมาอย่างนี้ก็ผิด คือเรามาทางนี้ทางเข้าเราก็ต้องหันอย่างนี้นะคะ
ครับ
อันนี้เราก็จัดใหม่ละ
ฮะ
นะคะ จากเดิมที่ท่านตั้งผิด
สิ่งแรกก็คือองค์พระที่หันหน้าไม่ถูกทิศทาง
แล้วก็ อ่ะใช่ ต้องหันทางเข้าเราเราเราก็เปิดทางเพราะตอนเข้ามาในทางมันเล็กนิดเดียวครึ่งเมตรนี่มันไม่ใช่
ครับ
ก็เลยต้องเปิด
ต้องเปิดให้ทางโล่ง
อ่ะกว้าง
อ๋อ
ก็หมายถึงเราจะเปิดแล้วให้กับคนที่จะมาทำบุญใช่ไหมคนที่จะมาเยี่ยมวัดทำบุญปัจจัยหรืออะไรพวกนี้ก็จะได้กว้างๆเราจะมา
ฮะ ไม่มีปัญหาและอุปสรรค
ใช่ฮะจะได้ไม่ใช่แคบๆงั้นนะคะ
ครับ
พอเปิดแล้วก็ แล้วก็มาดูหิ้งพระก็
ตรงนี้นะฮะหิ้งพระตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอได้หลบด้านในซ้ออธิบายนะฮะว่า
ค่ะ หิ้งพระก็องค์องค์ที่พระพุทธเจ้าความหมายนะคะหมายถึงว่า เศียรพระพุทธองค์ท่านจะต้องแหลมๆนะคะ
แหลม
แหลมๆก็คือพระพุทธเจ้าท่านจะต้องอยู่สูงสุดนะคะในบรรดา องค์พุทธรูปทั้งหลายนะคะก็คืออยู่ตรงกลางสูงสุดแล้วก็ต้องมีระดับของความสูงต่ำด้วยการจัดวางจะให้เสมอเสมอเท่าเทียมกันไม่ได้นะคะองค์พุทธรูปท่านองค์พุทธองค์ท่านสูงสุดค่ะแล้วก็รองลงมาก็หลวงปู่ทวด
ไม่ได้ ต้องอยู่สูงสุด
นะคะอันนี้คือระดับพระสงฆ์พระสงฆ์ต้องอยู่รองรองค่ะอยู่รองลงมาจาก
พระสงฆ์นี่ ต้องอยู่รอง
พระพุทธเจ้านะคะอยู่รอง
ครับ
แล้วก็แต่อันนี้ก็จะมีประมาณสี่องค์นะคะก็เอาประมาณองค์พุทธก็ก็
เครื่อง
ครบระดับตามนี้นะคะส่วนส่วนเครื่องบูชาก็ก็จะมีกระถางธูป
กระถางธูป
ก็อยู่ ก็อยู่ต่ำลงมาจากองค์องค์พระนะคะองค์พุทธรูปองค์พระสงฆ์แล้วก็มีถวายจะต้องถ้าหากว่าเกินจากสององค์ขึ้นขึ้นไปก็จะต้องน้ำสามแก้วนะคะ
นั่นหมายความว่าองค์พระประธานและบริวารต่างๆเหล่านี้ถ้าเกินสาม และถ้าเกินสามรูป
เกินสองเกินสองหรือ
เกินสอง
พยายามจัดให้ได้สามกันแล้วกัน
อ๋อสามแก้ว
ถ้าถ้าหนึ่งก็หนึ่งแก้วนะคะ
ฮะ
หนึ่งองค์ก็หนึ่งแก้วแต่นี้เรามีสามองค์ก็ต้อง
ฮะ
สามองค์ก็ไม่ว่าจะร้อยองค์ก็สามแก้ว
สามแก้ว
น้ำคือโชคลาภถ้าเราถวายน้ำทุกวันเปลี่ยนน้ำทุกวันเนี่ยวันละครั้งให้เต็มเต็มห้ามพร่องเนี่ย
ฮะ
อย่างที่วัดโนนดูท่านโทรเจ้าอาวาสท่านโทรมาว่าที่ที่ซ้อไปดูฮวงจุ้ยให้ท่านเนี่ยท่านก็แก้ไขตามที่โยมซ้อได้บอก ท่านโทรมาเมื่อวันก่อนนะคะว่า
งานกฐิน
งานกฐินเนี่ยทุกปีเนี่ยจะมีปัจจัยเข้ามา
หลักแสน
ชาวพุทธเข้ามาถวายก็ไม่เกินสองแสนนะคะแต่เที่ยวนี้ท่านตกใจท่านบอกได้ถึงหนึ่งล้านหกแสนซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงน้ำท่วมด้วยนะอำนาจเจริญอ่ะ
อ่า หนึ่งล้านหกแสน แล้วก็เศรษฐกิจแย่ด้วย
เออแย่ด้วยเศรษฐกิจแย่น้ำท่วมแล้วไม่ทราบว่าเงินนี้มาจากไหนใช่ไหม
เออ
อยู่ๆถวายท่านถึงหนึ่งล้านหกแสนท่านก็ตกใจไง
เกินเป้าหมายเลย
ท่านก็เลยใช่ท่านก็เลยรีบโทรมาหาโยมซ้อว่าโยมซ้อรู้ไหมว่าแก้ฮวงจุ้ยเสร็จเนี่ย
อืม
กฐินเที่ยวนี้ได้ถึงหนึ่งล้านหกแสนท่านเลยตกใจมากก็ก็เลยดีใจนะคะโยมซ้อก็ดีใจที่ท่านได้ตามความประสงค์ท่านบอกท่านได้แก้ตามที่โยมซ้อได้บอกว่าต้องแก้อะไรบ้าง
อ๋อ ครับ
เพราะว่าที่วัดส่วนใหญ่ไม่ได้ว่านะคือวัดไทยจะไม่มีถวายน้ำใช่ไหม
ครับอ่าโอเคครับได้ได้
อันนี้เราถวายน้ำ
ได้นะฮะอ่าท่านผู้ชมฮะผมอยากจะแนะนำว่าแก้วน้ำนี้จะต้องเปลี่ยนทุกวัน
นะคะแล้วก็ อ่ะใช่ใช่ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันต้องเต็มเต็มแก้ว
น้ำจะต้องอยู่ประมาณนี้เต็มเต็มแก้ว
แต่แต่อันนี้เตี้ยไปน้ำต้องห้านิ้วนะ ถ้าโชคลาภจริงๆห้านิ้ว
จะได้โชคลาภ
หาไปหาหาแก้วนะห้าห้านิ้วค่ะ
ครับ
แล้วก็แล้วของที่จะถวายต้องมีระดับที่ควรจะต่ำลงคือโต๊ะ
ถ้าถ้าถวายนี่ต้องระดับต่ำกว่าแท่น
โต๊ะเนี่ยโต๊ะตัวนี้เห็นไหมต่ำกว่าโต๊ะโต๊ะของพระพุทธเจ้าเนาะ
ครับ ฮะ
โต๊ะตัวนี้เป็นที่ถวายถวาย
ตัวตัวนี้ที่ถวาย
เอ่อ เขาเรียกสังฆทานทุกอย่างอะนะคะ
จะมาอยู่ตรงนี้
ต้องให้ต่ำกว่าระดับคือต้องมีระดับมีระดับคือทุกอย่างจะมาเท่ากันไม่ได้ต้องมีระดับสูงต่ำของความถูกต้องในใน
ครับ
ในทุกสิ่งทุกอย่างที่นะคะได้ได้ตั้งลงไปนะคะ
ครับ ทีนี้เนื่องจากแสงเทียนตรงนี้ข้างบนต้องเป็นแสงสี
อ่ะก็มีแสงสีเหลืองด้วย
สีเหลือง
ถ้าสีขาวนี่จบเลยนะไม่มีประโยชน์อะไรจะไม่เกิดอะไรขึ้นต้องเป็นสีเหลืองเท่านั้น เทียนก็ต้องสีเหลืองถูกไหมนะคะอันนี้ก็คืออันนี้ต้องเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงห้ามปิดนะ
ฮะ ห้ามปิด
ห้ามปิดนะคะเปิดทั้งปีเลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ทุกอย่างก็สมบูรณ์นะคะเนี่ย
นั่นก็หมายถึงว่าถ้าองค์ประกอบอย่างที่ซอพูดธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ
อันนี้ครบเลยไงดินก็คือพระพุทธองค์พระสงฆ์นะคะพระสงฆ์องค์เจ้าก็
น้ำ
ดินน้ำก็คือโชคลาภ ลมคืออากาศ คือบางวัดนี่นะปิดจนหมดปิดหน้าต่างปิดแล้วจนอากาศไม่ไม่ไม่เดิน
คือองค์พระประธานและปิดโบสถ์ไม่มีประโยชน์
ไฟไฟก็คือนี่นะฮะไฟ ดินน้ำลมไฟถ้ามีครบทุกอย่างโชคลาภอะไรจะเข้ามาหมด
นั่นก็หมายถึงว่าพุทธานุภาพขององค์พระประธานนั้นจะส่องไปถึงญาติโยมเข้ามาทำบุญแล้วก็ที่สำคัญคือ
อันนี้เราเปิดทางด้วยนะคะเพราะว่าตอนมานี่เราเปิดอยู่แค่ครึ่งเมตรเนี่ยมันไม่ได้
เปิดทางใช่ไหม เข้ายาก
เออเพราะว่าเอาเก้าอี้มาบังอันนี้เราย้ายเอาออกก็ทางก็เปิดกว้างแล้วให้ตรงให้
ที่นี่ นี่โชคลาภ
วันนี้
ตรงกับหิ้งพระ
นี่โชคลาภ
เงินเงินเข้าง่ายแล้ว
เงินไหลเข้ามาใช่นี่เข้ามา
ใช่จะมีเงินไหลเข้ามาเพราะเราเปิดทางแล้วนะคะเพราะเดิมเข้ามานี่มันเหลือแค่ครึ่งเมตรเองเพราะฉะนั้นก็
เปิดทาง
สิ่งที่เราทำก็อันนี้เป็นชุดแรกที่เราถวายเลยนะ
ชุดแรก
ประเดิมให้เลย
สังฆทานประเดิมเลยนะคะ
ปฐมฤกษ์ฮะ
ประเดิมให้เลย
ครับท่านผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่นะครับด้วยความห่วงใยของท่านประธานก็คืออยากจะให้ตรงนี้เป็นกรณีศึกษาซึ่งในเรื่องของศาสตร์ของหลักฮวงจุ้ยนั้นใช้ได้จริงๆเพราะว่าหลายที่ต่อหลายที่ที่เราได้ไปมาล่าสุดก็วัดนนดู
ใช่
อำเภอเมืองจังหวัด
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ค่ะน้ำท่วมนะ
ท่านพระคุณเจ้านี้ก็โอ้พูดแล้วพูดอีกว่าซ้อทำไง พอซ้อไปแก้หลักฮวงจุ้ยตรงนี้ณวันนี้กฐินรอบที่ผ่านมาหนึ่งล้านหกแสนนะฮะอันนี้เรา
ซึ่งน้ำท่วมนะ
เราก็เราไม่ได้พูดว่าเงินจะเยอะจะมากจะน้อยแต่ว่ามันแรงศรัทธา
เศรษฐกิจไม่ดีนี่เงินนี่มาจากไหน ค่ะ ที่มีมากทีเดียว
เอาศรัทธาเป็นหลักนะฮะ
ไม่ทราบว่ามาจากไหนนะคะ
มาจากไหน
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้
ก็ด้วยแรงพุทธานุภาพ
พุทธานุภาพที่ถ้าถ้าเราทำให้ตรงนี้ท่านสะอาดเปล่งแล้วก็
ใช่ค่ะพุทธานุภาพค่ะ ค่ะ ฮะ
สว่างไสวอย่างนี้
ถูกต้องมีระดับของการวางนะเห็นไหม
ครับ
ห้ามเสมอ
ห้ามเสมอใช่ไหม
อย่างต่ำต้องสามชั้นอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามเนี่ยไอ้สี่คือของชาวบ้านคือของคนของคนที่ถวายอันนี้
อ่า อ๋อ
อันนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ระดับสามชั้นนี่นะหนึ่งสองเนี่ยสามถูกแล้วนะคะ
ครับ ครับอ่ะ หลังจากนี้ก็คือจะ
แล้ว
สว่างไสว
แล้วแล้วผู้ที่จัดการอุ้มพระเนี่ยให้ควรเป็นคนดวงใหญ่เช่นปีมะโรงปีเสืออย่างเงี้ยอย่างเนี่ยที่คุณกันทีคุณกันที
วันไหนฮะ วันเอาวันไหนวันที่
วันไหนก็ได้
อ๋อวันก็เป็นวันอังคารกับวันเสาร์
วันไหนก็ วันอังคารกับวันเสาร์
แล้วเป็นไปได้ก็ตอนเช้าแปดโมงสิบแปดนาที
อุ้ม
นะคะไป
ต้องปีเสือ
ปีปีแรกๆก็ปีมะโรงกับเสือนี่แหละ
ปีเสือปีมะโรง
อ๋อ
หรือปีปีม้าอะไรเงี้ยนะคะมาเสงเนี่ยก็อุ้มพระเป็นคนอุ้มพระ
ค่ะ ครับ
นะคะเออเพราะว่าไอ้ปีไก่ปีหนูมันไม่ได้นะ นะคะ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อเช้าก่อนออกเดินทางผมไปเช็ครถปรากฏว่าปกติแอร์รถคันนี้นะฮะก็จะปกติแต่ว่าวันนี้ด้วยความที่พอมาครึ่งทางเนี่ยแอร์ไม่ทำงานแต่ด้วยความมุ่งมั่นด้วยจิตใจที่ท่านประธานซ้อระดาได้เป็นห่วงเป็นใยท่านพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสอาพาธด้วยเนี่ยก็อยากจะมาดูด้วยตาทีนี้มาดูหลักในการนอนของเจ้าอาวาสที่นี่ผิดยังไง
เพราะว่า ก็ท่านนอนผิดไงท่านนอนเอาเอาเอาศีรษะมาชิดกำแพงแล้วก็เอาเท้าชี้ไปที่ประตูคือทางเข้าออกอันนั้นเป็นท่านอนของคนตายนะสังเกตบ้านคนไทยเวลาจัดงานศพเนี่ยเขาก็เอาเท้าชี้ไปที่ประตูเตรียมทำพิธีสวดอะไรเสร็จแล้วก็จะอุ้มออกไปเลยถูกไหม
เอาศพออกไปเอาเท้าออกไป
แล้ว แล้วท่าน
เอาเท้าออก
ทางโน้น
ท่านนอนในท่าเดียวกับคนตายไง
เอาเท้าออก
เอาเท้าชี้ไปเห็นไหมเดี๋ยวต้องรีบย้ายย้ายเอ่อให้ให้
หันหัว
ให้ศีรษะหันมาทางคือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายมังกรก็คือ
ซ้ายมังกร
เอาซ้ายมาอยู่ฝั่งนี้เท้าไปชี้ไปตรงนู้น
เท้าไปทางโน้น
จากเรามองเข้ามาเนี่ยซ้ายจะอยู่ซ้ายมือมือซ้ายเราเนี่ยเป็นซ้าย
ครับ
หันหัวมาทางด้านพระ
มังกร อ่าฮะนะคะ
อ๋อ หัวมาด้านพระด้านพระ
อ่า พระอ่าพระแล้วเท้าชี้ไปตรงนู้นนะคะ
ครับ
แค่นี้ท่านก็จะหายป่วยหมดทุก
แก้เคล็ดนะคะ
ไม่
แก้เคล็ด
แก้เคล็ด
ไม่ไม่มีโรคอะไรก็จะหายป่วยทันที
ท่านจะหายป่วย
แค่นั้นเอง
ถ้านอนนอนที่ในที่โล่งนี่จำเป็นต้องมีมุ้งไหม ถ้าที่โล่ง
คือถ้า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 ป่วยหรือว่าจำเป็นจริงๆที่ว่านั่นก็คือคืออาจจะสิ่งรอบด้านอาจจะมีมีจั่วมีอะไรที่ถอยทิ่มแทงทำร้ายไม่รู้จะแก้ไงก็นอนมุ้งกันแล้วกัน กางมุ้งนอนเขาจะป้องป้องกันหมดทุกอย่าง
แก้ได้ อย่างคานอย่างนอนตรงคาน
นะคะ อ่าอย่าอย่าไปนอนใต้คานเนี่ยไม่ได้อ่าก็มุ้งก็แก้ได้หมด แต่ถ้าไม่จำเป็นก็เอาให้พ้นจากคานเถอะนะ
อ่านะฮะ
ก็ขยับไปนิดนึงก็พ้นแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ขณะนี้เราอยู่ที่วัดห้วยแม่ระวาง
ค่ะ
อำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีด้วยความห่วงใยนะครับว่าท่านประธานต้องมาให้ได้เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของ
เป็นเป็นห่วง
อ่าพระสงฆ์ที่นี่อาพาธและที่สำคัญก็คือวัดแห่งนี้เราจะต้องช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาวันนี้ท่านประธานและคณะก็ได้ต้องเดินทางมาพี่จีจี้นี่มาครั้งแรก
ค่ะค่ะ
ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก
ครับแล้วรู้สึกยังไงพอซ้อมมาแก้ตรงนี้แล้ว
รู้สึกโปร่งขึ้นเลยค่ะ
ค่ะรู้สึกว่าสง่าใช่ไหมเป็นสง่า
ตอนแรกเรามานี่อยู่ข้างล่าง
โปร่งและสง่า
ค่ะ ค่ะพระประธานสง่ามา
ครับซึ่งครั้งแรกเราเห็นเนี่ยก็คือ
ดูแล้วมัน
ที่ถวายพระเนี่ยคือถ้าเวลาคนนั่งจะสูงกว่าพระ
ใช่
อ่ะใช่คนนั่งหรือคนยืนจะสูงกว่าพระ
นั่งสูงกว่านั่งสูงกว่า
นั่งจะสูงกว่าพระ
ค่ะค่ะ
นะฮะฝากทุกวัดที่ชมรายการนะท่านพระคุณเจ้านะฮะช่วยกรุณาดูตรงนี้เป็นตัวอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
ครับท่านประธานมีอะไรจะฝากถึงคณะสงฆ์หรือผู้ที่ดูแลเรื่องวัดวาอารามนะเรื่องนี้
อันนี้ก็ที่ที่ได้ฝากก็คือเรื่องการตั้งหิ้งพระเนี่ยบางทีทั่วไทยยังตั้งไม่ถูกก็อยากให้ศึกษาที่ได้กรณีนี้นะคะว่าว่าตั้งอย่างไรเพราะเป็นเรื่องใหญ่และจำเป็นถ้าท่านตั้งผิดหรือไม่มีไฟเนี่ย คือสิ่งต่างๆในบ้านในชีวิตครอบครัวจะมีแต่ความทุกข์สาหัสอย่างนอนผิดก็มีแต่โรคป่วยทั้งปีทั้งชาติบางคนทุกวันนี้ป่วยจนตายยังไม่รู้เพราะอะไรเขาเขานอนผิดไงเอาเท้าชี้ประตูเป็นนอนท่าของคนตายนะคะเขาเขาก็ไม่รู้
อืม
ครับ
อันนี้ก็พยายามศึกษาเอานะคะ
ครับ
ก็มันทำความเข้าใจเรื่องแบบนี้มันมันเรื่องที่ไม่ยากอะไรแต่ท่านต้องใส่ใจนะ ไม่ใช่ท่านมองผ่านไปว่าป่วยก็รักษาเสียเงินไปเป็นล้านๆก็ไม่หายถูกไหมเพราะท่าน
ครับ แก้นิดเดียวนี่หายเลย
นิดเดียวหาย
<laughs> คือทำไมมองข้าม
ใช่ เออ
ใช่
นะฮะ
นั่นเด็ใช่
ใช่ ๆ
นะครับนี่คือเป็นหลักฮวงจุ้ยที่เป็นศาสตร์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแต่ไม่ค่อยสนใจกัน จะรอหาพระ
ค่ะใช่
ไปหาหมออย่างเดียวคงไม่ใช่แล้ว
เอาหมดเงินเป็นล้านนะ
วันนี้เรามาแก้
อา
อ่ะ
มาแก้ด้วยหลักฮวงจุ้ยตรงนี้นะครับ
แค่นี้เองท่านก็ไม่ทราบว่าท่านป่วยเพราะอะไรท่านเอาเท้าชี้ประตูท่าของคนตายท่านก็ป่วยไม่หายก็เลยเป็นห่วงรู้ว่าต้องเป็นลักษณะนี้แน่นอนถึงต้องรีบมาดูเพราะว่า
ครับ ก็ถึงถึงมาดู
ถ้าเราไม่มาดูเขาก็ไม่รู้นะ
ครับ
แก้ไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ครับท่านผู้ชมครับฝากด้วยนะฮะวันนี้เราถือว่าเป็นวัดที่เรามาดูและเป็นกรณีศึกษาซึ่งในอนาคตนะครับเพราะว่าเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าองค์กรคณะทำงานเพื่อชาติพระพุทธศาสนาได้จดทะเบียนถูกต้องและก็จดทะเบียนเป็นมูลนิธิแล้ว
ค่ะเป็นมูลนิธิ ค่ะ
เราจะมีการประชุมกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เวลา สิบสามนาฬิกานะครับที่ สำนักงานมูลนิธิที่หน้าห้างโลตัสพระรามหนึ่งนะครับตั้งแต่บ่ายโมง
เป็น ชื่อมูลนิธิส่งเสริมและคุ้มครอง
ครับ อืม
พระพุทธศาสนา
หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะเดินทางไปช่วยดูแลทนุบำรุงพุทธศาสนาต่างๆตามวัดตามวาต่างๆที่มีปัญหาก็โทรเข้ามาเบอร์ที่อยู่หน้าจอ
ค่ะ
โทรศัพท์เข้ามานะครับซึ่งในวันที่สิบสามเนี่ยเราจะประชุมปรึกษาหารือทิศทางจะเป็นยังไง
ยี่สิบหกไม่ใช่
ยี่สิบหกใช่ไหม
ยี่หก
ค่ะ
ยี่หก
จะจะประชุมปรึกษาเรื่องอะไร
เอ่อก็จะประชุมเปิดเพื่อเราจะต้องคือความเป็นมูลที่มันได้ได้จดทะเบียนเรียบร้อยหนังสือออกมาแล้วนะคะเพราะพวกเราต้องทำงานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอันดับหนึ่งก็คิดว่าในความตั้งใจก็คืออยากจะให้พระพุทธศาสนาต้องเป็น
เป็นหลัก
ศาสนาประจำชาติในกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะถึงจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากใครที่ล้มล้างนี่คิดผิดอย่างมหันต์เลยนะคะพุทธศาสนาในประเทศไทยมีแต่ปัญหาไม่ยอมหยุดมากทีเดียวมันเยอะมากจนมันแก้แทบจะมองแล้วแก้ไม่ได้แต่วิธีแก้เอาอันดับหนึ่งคือต้องจัดการจดทะเบียนให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนา
อ๋อ โดยหลักกฎหมาย
ประจำชาติในกฎหมายรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะคะ
ครับ
และอย่างอื่นจะตามมาเยอะเลยเรื่องการตั้งพระประธานในจุดที่จำเป็นก็ ก็อย่างที่ได้พูดไปครั้งที่แล้วว่าจุดไหนที่จำเป็น ก็เดี๋ยวจะไปดูอีกที นะคะ
ครับ สำหรับองค์กรต่างๆองค์กรระหว่างประเทศองค์กรที่จะต้องการสนับสนุนงบประมาณเพื่อที่จะไปดูแลทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
อ่าใช่ใช่ ก็
ถูกต้องตามหลักของกฎหมายแล้วก็จะมี
การลดภาษี
หนังสือมี อนุโมทนาลดภาษี
ค่ะจะมีบิลที่จะลดภาษีให้ด้วยให้ได้ด้วยนะคะ
นะฮะ ครับก็ส่งมาที่นะทิศทางเราเราก็จะไปดำเนินการ
เพราะว่า เพราะว่าปัจจัยที่ได้มาจะต้องเอามาใช้จ่ายในการที่ทำเรื่องพุทธศาสนาเรื่องการจดทะเบียนการตั้งพระประธานจะต้องมาใช้จ่ายเรื่องพวกนี้ล้วนๆเลยนะคะเพราะอดีตเนี่ยโซลดาก็จ่ายจน
อืม ครับ รับภาระเอง
ปัจจัยจนเงินหมด <laughs> ยี่สิบกว่าล้าน
ยี่สิบกว่าล้านหมดแล้วฮะพอ
หมดละ
วันนี้เราก็ต้องอาศัยองค์กรที่สามารถต่อยอดไปถึงกฎหมาย
อันนี้ก็
งบประมาณที่ถูกต้องนะครับฝากทุกท่านนะฮะ องค์กรระหว่างประเทศนะฮะที่ต้องการสนับสนุนให้ คณะของท่านประธานได้ทำงาน
ก็ติดต่อมา
ได้ชบใช้งบประมาณที่ถูกต้องนะครับเรายินดีที่จะเป็นสะพานบุญของท่านนำไปยัง
ค่ะ
วัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศ
ค่ะถ้าท่านตั้งหิ้งพระถูกต้องเนี่ยนะ
นะ
ครอบครัวท่านก็จะ แบบมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
จะไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนการทำมาหากินการสุขภาพก็จะแบบว่าแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะก็จะพูดจากันด้วยภาษาดอกไม้จะไม่มีทุกข์ใดๆทั้งสิ้น
ไม่ทะเลาะ
การทำมาหากินนะทุกครอบครัวแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นทั้งครอบทั้งประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยก็จะ
ไม่มีปัญหา
แต่มีความสุขนะความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องเศรษฐกิจเพราะเราทำลายเรื่องของพุทธศาสนาอย่างมากทีเดียวเพราะว่าอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่รู้เราไปทำลายท่านไงเพราะฉะนั้นมันส่งผลให้
อ๋อ อืม อืม
ชีวิตครอบครัวทั้งประเทศเนี่ยมันมีแต่ความเสียหายเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าหากินลำบากมากทีเดียวนะคะ
อืม ครับ
อันนี้เรื่องของการตั้งพระเป็นอันดับหนึ่ง ที่จะต้องทำให้ถูกต้องนอกนั้นสิ่งดีๆจะตามมาเองนะคะค่ะ
ครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรายการวันนี้ถือว่าสิ่งที่ท่านประธานซ้อลดาวัลย์ ปวีณชัยนะครับประวาเป็นประธานมูลนิธิส่งเสริมปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา
คุ้มครองพระพุทธศาสนา ค่ะ
ซึ่งเราได้ใบจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาทุกท่านนะฮะทราบข่าวว่ามี พี่น้องมาจากภาคใต้มาจากหลากหลายที่เป็นทั้งทนายนักกฎหมายเป็นผู้ที่จะสนับสนุนโครงการแล้วก็เรื่องงบประมาณต่างๆเหล่านี้เราเปิดให้ทุกท่านมาร่วมกับองค์กรนี้
ก็มาร่วม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งประธานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมประชุมหารือในเรื่องที่เราจะ
เรื่องทุนเรื่องใหญ่นะเพราะมันต้อง
เรื่องทุนเรื่องใหญ่ฮะเพราะว่าซอบอกว่าหมดไปยี่สิบกว่าล้านแล้ววันนี้เราอยากจะให้เป็นทุกท่านนะฮะได้สนับสนุนองค์กรนี้เราขอเป็นสะพานบุญที่จะต่อยอดไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อคุ้มครองปกป้องพระพุทธศาสนาของเราสืบต่อไปนะครับอ่ะวันนี้ท้ายนี้นะฮะ
เพราะว่าต้องเดินทาง ค่ะ ก็ให้เบอร์ติดต่อเนาะ
อ่าเบอร์เบอร์โทรศัพท์ของซอเบอร์โทรศัพท์ของผมนะฮะอยู่หน้าจอ
ค่ะ
หรือเบอร์บัญชีซึ่งขึ้นหน้าจออยู่ขณะนี้ก็ของท่านประธานเองเลยซอรดา นะครับอ่ะท้ายนี้วันนี้เราก็ถือว่าได้ดันด้นมา เรื่องรถไม่ใช่ปัญหาเพราะใจเรามาถึงที่นี่ทุกอย่างมันถูกขัดขวางตั้งแต่แรกเดินทาง
ค่ะ
แต่เรามาถึงวันนี้อ่ะพี่จีจี้ได้พูดถึงความรู้สึกก่อนท้ายนี้
ก็มาจนถึงได้
อ๋อความรู้สึกคือ ถือว่านับว่าเป็นบุญวาสนานะคะในฐานะ เอ่อชาวพุทธที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน ซึ่งซ้อ รัตดาเป็นประธานและท่านก็ทำด้วยใจบริสุทธิ์
อ่ะ อ่ะ
ขอ คุณศรีพระรัตนตรัยคุ้มครอง
อ่ะ
ซ้อและทีมงาน ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั่วทุกท่านและก็สมาชิกทั้งหลายด้วยนะคะ
ครับสาธุอ่ะ
ทุกค่ะ
ท่านประธานครับมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวพุทธที่กำลังชื่นชมแสดงความยินดีในฐานะคณะทำงานและก็ท่านเป็นประธานและมูลนิธิเพิ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพญาไทปทุมวันนะฝ่ายกรมการปกครองได้แจ้งมา
กรมการปกครองนะคะกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยอ่ะ
ที่ผมนะฮะบอกว่าวันนี้หนังสือคุณออกแล้วมันถึงเวลาแล้วว่าหลังจากนี้หนทางเรื่องของสะพานบุญเรื่องของพระพุทธศาสนาจะสว่างไสวขอให้ทุกท่านมาร่วมแรงร่วมใจในการที่จะพัฒนาด้วยการที่ส่งเสริมโดยการใช้งบประมาณของหน่วยงานองค์กรต่างๆมาที่องค์กรของเราได้
ที่จะมาร่วมนะร่วมปัจจัยร่วมบุญ
ครับ อ่าอยากให้ซอได้พูดถึง
นะคะ ท่านก็จะได้ ค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้แล้วก็ได้มาที่วัดห้วยแม่ระวางตรงนี้ด้วยนะครับเชิญนะครับ
ก็วันนี้ก็ตั้งใจมาก็เผอิญว่ารถมีปัญหาเรื่องแอร์มันมันไม่เย็น <laughs> มันไม่ ไม่มีแอร์มันก็ร้อนก็แต่ก็ตั้งใจเดินทางมาจนถึงที่นะคะก็ทุกอย่างก็ได้กระทำการโดยสำเร็จ
รถ ต้องตั้งใจมา สำเร็จแล้ว
นะคะเพราะว่าความตั้งใจก็ไม่ไม่ไม่ย่อท้อไม่ถอย
ครับ
นะคะก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทำไปก็ได้กราบเรียนทุกๆท่านว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าการตั้งพระหิ้งพระยังไงมันจะส่งเสริมทุกท่านนะคะ ก็ถ้าทำลงไปแล้วจะประสบความสุขอย่างที่ได้เล่าให้ฟังเนาะอย่างวัดโนนดูเห็นไหมท่านตกใจเลยว่าเอ๊ะเงินนี้มาจากไหนนะคะก็ท่านทำได้ถูกต้องอย่างที่ได้อธิบายไปนะคะเพราะฉะนั้นในความดีตรงนี้เนี่ยหวังให้ทุกท่านจะได้เข้าใจและเอาไปปฏิบัติ นะอย่างที่เราได้พยายามลงไปในหลายคลิปแล้วนะคะทุกท่านต้องเรียนรู้อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับชาวพุทธนะคะทุกท่านหากินลำบากด้วยบอกว่าเออรัฐบาล ไม่สามารถที่จะบริหารท่านได้ มีความเป็นอยู่ดีกินดีอะไรเงี้ยท่านต้องทุกข์ร้อนทุกข์ยากในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินครอบครัวบางบางครอบครัวก็ทะเลาะกันขัดแย้งกันถึงขั้นฆ่ากันตายอะไรเงี้ยมันเป็นความทุกข์ร้อนที่แสนสาหัสนะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องหวังพึ่งบารมีพุทธองค์นะคะพุทธานุภาพเนี่ย
พุทธานุภาพ
คือการบูชา พระพุทธองค์เนี่ยให้ถูกต้องและท่านจะได้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะคะ
สาธุสาธุสาธุ